ทำไมประท้วงอะไร ฮะ ไม่กินก็ไม่กินดิ ทำไมจะต้องเอาขี้ดินไปกบด้วยอ่ะ โอ้ แค่กินกับไก่แค่เนี้ย ก็วันนี้มันไม่มีอ่ะ ต้มเนื้อมันไม่มี ก็กินโครงไก่สับไปก่อนไม่ได้หรือไง หืม ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ ไม่กินก็คือไม่กิน ทำไมต้องเอาขี้ดินมากบไว้ด้วยอ่ะ โอ้โห แต่ก่อนคุ้ยขยะไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนี้เลือกกินเหรอ แต่ก่อนอยู่ข้างทางคุ้ยขยะกินเนอะ พอมาอยู่นี่ก็ทำตัวเนอะ แหมต้องกินเนื้อต้มเปื่อยๆ เดี๋ยวก็เป็นขี้เรื้อน